กูยังงงอยู่เลยครับเกิดอะไรขึ้นวะ ผมรู้แหละว่าผมจะต้องปิดช่องแอร์เพื่อไม่กันไม่ให้มันเข้ามาแต่ว่า คุณยังไม่รู้ระบบไงว่าเราเจอบันกล้องนี้แล้วเราต้องไปปิดตรงช่องแอร์ช่องไหน โอเคครับถือเป็นการตายครั้งแรกแต่ว่าผ่านมา2มาถึงก็มาถึงคืนที่2แล้วก็ตายอ่ะโหแล้วผมก็ค่อนข้างใช้ไรนะเนี่ย โอเคครับ โอเค เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรปะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรปะวะ <laughs> โอเคครับ เราต้องอ๋อนี่ครับมันมาที่ cam 9โอเคเดี๋ยวผมต้องกดดูมันมาที่ cam 9ผมจะต้องปิดทางที่ตรงนี้ เจ้า ปิด ปิดโอเคครับตอนนี้เราปิดทางตรงนี้แล้วมันจะผ่านมาจากช่องแอร์ตรงนี้มาไม่ได้โหแม่งมาทาง cam 8ว่ะเดี๋ยว ปิดที่ cam 12เฮ้ยเดี๋ยวมา cam 8ต้องปิดตรง cam 13ครับเพื่อจะกันทางไม่ให้มันลงมาทางนี้ แน่โอเคกูเริ่มเป็นแล้วมา ไหนไปไหนอีก เราต้องคอยปิดทางไล่มันผมว่า แล้วเราจะเล่นเสียงตอนไหนอ่ะผมไม่รู้เลยนะเนี่ย ซึ่งถึงผมจะบอกว่าผมจะไม่อยากไม่รู้อะไรมาก่อนแต่ว่าคือปกติแล้วมันก็ไม่มีบอกวิธีการเล่นครับพวกคนเล่นเราต้องมาหาทางกันเองว่าเราทำอย่างไรถึงจะผ่านไปได้ แล้วกูเล่นพี audio ทำไมวะเนี่ย ในช่องแอร์ที่ผมไม่เคยเจอพวกมันมาก่อนเลยนะ มันไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บ cam หน่อยเก็บ cam หน่อยคอยเช็คตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดมันมาตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดมันมาใกล้ๆของเราผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเอาจริง แต่นี่คือสถานที่ใหม่จริงด้วยครับมี game center ก็บอกอย่างที่บอกครับคือสวนสนุก แต่ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย ผมปิดทางไปแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันจะปิดได้แค่ทีละทาง ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ในช่องแอร์เลยตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย แมงเกิลแมงเกิลเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอา เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เห็นแมงเกิลครับแมงเกิล ไอ้เหี้ยนี่เสียงหาอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นว่าแวบอ๋อไม่ใช่วะ เสียงใครแม่งหอบวะ มึงหอบทำไมเรา ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นแมงเกิลรู้สึกเราต้องส่งเสียงเพื่อไล่แมงเกิลป่ะครับเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวจะกดกูกดดูคอมไอ้ดู cam ยังไม่เห็นใครตอนนี้ ในช่องแอร์กูไม่เคยเห็นใครเลยเนี่ย ไม่เจอใครครับเก็บด้วยเก็บด้วยคอยมาเช็คตรงนี้หน่อยโอเคยังไม่มีใครมา โหมันยากค่อนข้างยากครับถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเล่นยังไงนี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากเลย ผมจะต้องไปหาวิธีเล่นก่อนจริงๆอ่ะ เอาหายไปหมดแล้วครับ โหเอ๊ะกดแล้วต้องดูสักพักหนึ่งด้วยครับถึงจะรู้โอ้โหแม่ง ช่องแอร์ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ แล้วมันจะให้เราเช็คทำไมวะถ้ามันไม่มีใครอยู่ เอา error ครับ error เก็บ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  มีอะไรปะไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค อุ้ย โอ้ย เนี่ยแล้วพอโดนไอ้หานั่นมาแล้วมันก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยผมกดอะไรไม่ได้อีกแล้วเนี่ยแม่ง error หมดแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เอา นี่ผมว่าผมไม่น่าจะรอดแล้วนะที่อะไรเนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้อีกเลยเนี่ยผมว่าผมต้องรอตายแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเพราะผมมองอะไรไม่ได้แล้วกล้องแม่งเสียหมดแล้วอ่ะไม่เกิดอะไรขึ้นวะ error อ๋อเราต้องมาคอยเช็คด้วยเหรอว่า system พวกนี้มันมีอะไรที่ใช้ได้อยู่บ้างเสียงกล้องหรือว่าอะไร reboot อ๋อเราต้อง reboot เราต้องกด reboot ป่ะเออเราต้องกด reboot ครับเพื่อจะทำให้มันกลับมาใช้ได้ใหม่อ๋อผมรู้แล้วโอเคกด reboot เออดีกลับมาใช้มาได้โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องรอ reboot ก่อน reboot ให้เสร็จ ถ้ากด exit แล้วมันจะ reboot ไหมอ๋อแล้วต้องรอจนกว่ามันจะเสร็จเลยเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมรอก่อน เอาเฮ้ยแล้วออกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยโอเคครับออกแล้ว โอเค ผมเป็นแล้วเราต้องคอยกด reboot ครับโอเค อ๋อเพื่อที่กลับมาใหม่อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่เวลาเราเจอไอ้ที่นั่นปุ๊บมันก็ค้างทันทีผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ช่องแอร์มีใครอยู่ไหมไม่มี ไม่เห็นใครเลย ไม่เจอตัวอะไรแล้วครับตอนนี้เช็คด้วยความเร็วสูงตอนนี้ ยังไม่เจอใครไม่เจอใครไม่มีใครไม่มีใคร เฮ้ยโห ไม่มีอะไรเลยเนี่ยช่องแอร์ผมว่าผมปิดได้ดีมากเลยอ่ะผมปิดทางไว้ไม่มีใครมาได้เลย เดี๋ยวเก็บก่อนเฮ้ย เมื่อกี้ อะไรแวบแวบครับ อี เฮ้ยแม่ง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  มันทำอะไรกูเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ย ปิดทางได้ไหมปิดทางได้ไหม map toggle เดี๋ยวก็ปิดทางไปแล้วนี่หว่า เวรกรรมเอ้ย แล้วทำอะไรได้เนี่ยถ้าแม่งมาอยู่นี้ เมื่อกี้มันมาอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมมันไม่มาวะผมนึกว่ามันจะมานะเฮ้ยตีห้าตีห้าแล้วเดี๋ยว ยังไม่มีใครครับยังไม่เจอใครไม่เจอใคร เฮ้ยผมน่าจะรอดผมอาจจะรอดไม่ได้ยังไม่เจอใครยังไม่มีใครไม่มีใคร แบบ toggle ช่องแอร์ไม่มีใครเลย ไม่มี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 ยังไม่เห็นใครไม่เห็นใครไม่เห็นใครเป็นไงเป็นไงไม่มีใครไม่มีใครเอ้ยเดี๋ยวไอ้เย็ดเป็ดกดเป็นไง hello hello เป็นไงกู hello มึงแล้ว ไม่มีไม่มีอะไรปิดทางปิดทางปิดทางเดี๋ยวปิดทางปิดทางปิดทางตรงไหนดีวะปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิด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 เออปิดเลย ไม่รู้ปิดถูกปิดผิดปิดปิดไปก่อน ตีห้าตีห้าตีห้าแล้วอีกเดียวอีกเดียวอีกนิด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 เดียว อีกนิดเดียวตีห้าถึงไอ้สัตว์ตี6 โมงเช้ายังปิด ปิดปิด เย้ เป็นไง ผมแม่งโคตรโปรอ่ะผมไม่รู้เรื่องผมยังผ่านมาได้2คืนแล้วตอนเนี้ย โอเคครับอ้าวมินิเกมแล้วรู้สึกว่าคราวนี้เราจะเล่นเป็นบอนนี่ครับ ผมจะตามรอยที่เราเล่นเป็นเฟรดดี้ไปตอนแรกแล้วกันมันมีเนื้อเรื่องจริงๆครับคนสี เอาแล้วครับตัวตาสีม่วงอีกแล้วครับถ้าเราไปครั้งเดิมเราจะถูกคนสีม่วงมาฆ่าอีกเปล่าครับ อ้าวนี่ไงมีศพเฟรดดี้ด้วยเราเดินไปดูศพเฟรดดี้หน่อยไหม กูหนีเลยดีกว่าไปไม่ตามไป แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องโดนคนสีม่วงฆ่าเปล่าครับ เราขึ้นไปดูเนี่ยมันก็ตามไปไม่ได้อะงั้นกูหนีแล้วกูหนีแล้วหนีเลยหนีเลยบอนนี่หนีเร็วโอ้ นี่ครับคนสีม่วงจะมาไล่ฆ่าตุ๊กตา อ๋อ ตุ๊กตาทุกตัวถูกทำลายเหลือแค่ตัวเดียวคนสีม่วงไล่ฆ่าตุ๊กตาทุกตัว จากภาคหนึ่งเมื่อกี้เฟรดดี้ไปตัวแรกตอนนี้เป็นบอนนี่ make sense ครับเป็นไงเนื้อเรื่องเริ่มไปติดกระต่อกันแล้วเห็นว่าผมบอกแล้วว่ามันมีปริศนาที่น่าค้นหา โอเคงั้นก็มาเริ่ม คืนที่3กันเลยมา ผมก็ยังไม่รู้ระบบแน่ชัดนะแต่ว่ารู้สึกว่าผมจะทำได้ดีว่ะ <laughs> โอเคนะ ปิดไฟไม่ขี้เกียจฟัง มันเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดมันมีเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดมันมีเนื้อเรื่องในบทโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะไปหามาให้แล้วกันโอเคนะถ้ามันมีนะเฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ้าวเดี๋ยวระบบ นี่ครับเวลาเราเกิดโบสีแดงเราต้องกดระบบครับเพื่อที่จะไม่มัน reinstall ทำให้ระบบมันหาย error แต่รู้สึกถ้ากดเรากดไปปุ๊บเราต้องรอจนกว่าว่าเวลามันจะเสร็จ แล้วใช่ไหม โอเคอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมมันยังแดงอยู่อะ อ้าว เดี๋ยวโอเคนะโอเคครับเห็นไหมนี่ครับเราต้องคอยแก้ตรงนี้ด้วยโอเคผมรู้หนึ่งอย่าง ผมยังไม่เข้าใจระบบช่องแอร์มากนะครับต้องค่อยเรียนรู้กันไป แต่ผมว่าผมทำได้ดีเลยกับการเล่นครั้งแรกเนี่ยยัดเก้ Genius Bankgarmo Strike Game Shade นะโอเค แต่ผมยังไม่รู้ว่ากดเสียงไปกดทำไมก็ไม่รู้เข้าใจผมคิดว่ามันน่าจะต้องไล่เอาไว้ไล่พวกตุ๊กตาแหละ โอ้ยเดี๋ยวกด audio hello hello เฮ้ยผมว่ารีบไปดีกว่าอย่ามาจ้องให้เฮียนี่นานไม่ดีไม่ดี เฮ้ยผมลืมไปว่ามันยังไม่ over นี่หว่า เดี๋ยวกอก่อนโหเย็ดเป็ดเอ้ย เฮ้ยโดนหลอกแล้วแต่โดนหลอกแล้วจะไม่ over ทันทีครับเราต้องกลับมารอได้โอเค ผมต้องคุมสติให้ดีโดนหลอกแล้วอย่าเพิ่งท้อเรายังกลับมาได้ต่อครับโอเค โห <sighs> โอเค ผมนี่แม่งเรียนรู้โคตรเร็วอ่ะโอเค มาดูก่อนครับ มีอะไรไหมเฮ้ย เสียง error กดรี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 เลยมึงรีเลยเสียง error มึงรีเลยมึงรีเลย โอเคโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค หายดิหายเสียงไอ้สัตว์เอ้ยกูตกใจ เวลาอะไร error ต้องรีบกลับมารีครับโอเค ผมว่าผมต้องคอยเช็คช่องแอร์ช่องแอร์ error ชิบหายแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนมีอะไรเปล่ามีอะไรบ้างมีอะไรเดี๋ยวไม่มีอะไรนะโอเคโอเคผมโปรเฮ้ย cam 9 cam 9 play audio แน่เป็นไงล่ะมึงกูเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ยังไม่มีอะไรโอเคโอเค โอ้โหอะไรเนี่ย นี่กูว่าแล้ว รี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  error สองอย่างรีทีอันทีอัน รู้สึกว่า reboot all แล้วก็ถ้าเกิดเรากด reboot all ไปเลยมันจะใช้เวลานานเราต้องกดทีละอันครับ กดทีเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆมีตัวอะไรวิ่งมาใช่ไหม รีเสร็จหรือยังเสร็จแล้วโอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆโหตรงนี้อยู่นี่เดี๋ยว map toggle ปิดปิด ปิด ให้มันผ่านช่องแอร์ตรงนี้ไม่ได้ปิดโอเค ผมไม่มีระบบโคตรหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงหรือว่าระบบปิดช่องแอร์ไม่มีอะไรโอเค กูเลยหูเริ่มเป็นกูเริ่มเป็น มากูไม่กลัวคิดว่ากูกลัวเหรอเฮ้ย เนี่ย แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเจอตัวนี้เข้ามาแล้วก็เราจะตายทันทีครับ โอเค